โรนัลโดสักตัวเหอะพี่ชาย เฮ้ยเบอร์ 7ใครที่สนใจ ID เกมต่างๆนะครับผมแนะนำนะครับนี่เลยครับแอดมินฟินนะครับช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับไอบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าฉายาไอบอลมือทองนะครับที่ทุกคนว่ากันนะครับเวลาเปิดได้กากด่าผมเปิดได้ดีบอกกาลีน่าแจกไม่มีเครดิตเลยไอคนคนนี้ไม่มีเครดิตนะครับก็จัดไปครับวันนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมอีก 17,000 บาทรัฐบาลไทยนะครับขออนุญาตนะครับแลกเขาเรียกอะไรแลกคูณ2ไปก่อนนะครับอย่าลืมใช้คูณ2กันนะครับทุกๆคนครับนี่ ผมซัดคูณ2แม่งให้หมดไปก่อนเลย นี่ไป จัดไปครับทุกคน 17,000 บาท รัฐบาลไทยนะครับ จริงๆแล้วมันได้เกินกว่านั้นนะ ผมขอแลกแม่งให้หมดเลยแล้วกันครับ ไม่ต้องเหลือครับ นี่ครับมันจะได้เป็นเกือบ 20,000 เลยนะ เย็ดเค 20,000 นะอะตีไป 20,000 ได้เลยครับเกือบ 2,000 เหรียญครับครั้งนี้ครับ 20,000 บาทรัฐบาลไทยครับรับของให้หมดไปก่อนเลย 20,000 บาทรัฐบาลไทยครับจะได้ยังไงครับผมบอกให้เลยนะสิ่งที่คุ้มที่สุดนะครับคือการเปิด1ดาวนะครับจากการลองยามาแล้วนะครับใครจะเปิดกิจกรรมนี้นะครับซัด1ดาวรัวๆเชื่อพี่พี่ไม่หลอกครับนี่ครับเห็นไหม1ใบมาแล้วเดี๋ยวพี่กด100นะครบเลยทีเดียวเองลองดูนะ icon วู้ฮู้โคตรสวยโคตรสวย โคตรสวยครับ เป็นไงครับ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
โอเคครบกด1นะ กด1นะครับทุกคนเชื่อพี่กด1แล้วก็1ดาวนะครับ นี่ทีเดียว7ใบเห็นไหม เห็นไหม แล้วมันได้การ์ดเนี่ยมาลุ้นครับตัวดีๆเยอะ นี่7ใบ เห็นไหมครับได้ปีหลักด้วย เห็นไหม คุ้มจะตายชักครับไม่ได้หลอกครับนี่ 20,000 บาทลองดูกันอีก7ใบ เฮ้ยง่ายไปเปล่า เห็นไหมฮะ ง่ายไปป่ะเฮ้ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ โคตรง่ายครับ ทีละ100เห็นไหม เห็นไหมครับบวก5 MC ก็มาเห็นไหมที100เอ๊ะเห็นไหม ไอบอลมันมือทองทุกคน เอาป่ะ ขออีกหนึ่งขอ icon อีกใบนึงได้ไหม icon เนี่ย โอ้โห7ว่ะแต่ได้ปีหลัก21ก็โอเค โอเคอันนี้โอเคอยู่นี่โอเคอยู่ฮะเห็นไหม ผมบอกแล้วเลือกแบบผมนะใครที่คิดจะเติมกิจกรรมนะแล้วเนี่ยมันจะไปเร็วมากเห็นไหม 20,000 เนี่ยคือไปจะ10,000แล้วไปจะ10,000แล้วแต่ออก icon ก็โอเค icon ขออีกใบได้ไหมพี่ icon ขออีกใบหนึ่งได้ไหมครับพี่ครับ นะครับพี่ครับพี่การีน่าครับ น้องบอลขออีกใบหนึ่งจากพี่ได้ไหมครับ icon นะครับไม่ได้ครับน้องบอล มึงคุ้มไปแล้วโอเคโอเคอยู่ ไปครับ กด100ครับโอ้7ครับ
จัดไปครับจารย์
โอ้ยขอบคุณครับ100 บาทตังขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เห็นไหม เนี่ยหลังจากที่พี่นัทลองยามาแล้วเราก็เลยจะรู้ว่ากดอันเนี้ยแม่งคุ้มที่สุด เห็นไหมบวก5มาดึ้มด้วย เฮ้ย ไม่ต้องกดทีละ10กันแล้วมั้ง พอเวลากดทีละ10มึงเรียกร้องกดทีละ100พอกดทีละ100มึงเรียกร้องกดทีละ10กูจัดให้ไปทีละ10 2ครั้งแล้ว3ครั้งแล้ว4 5 6เฮ้ย กด6ครั้งได้ครบ7ตั๋ว <laughs> อ่ะลองอีกที1โอ้3ใบ2 2 2ครั้ง4 5โอ้โห โอ้โห โอเคไหม อันนี้ค่อนข้างยับแย่แล้วแม่ เฮ้ย กดทีละ10ก็คุ้มแล้วเนี่ย เฮ้ยกดทีละ10ก็ได้นะเนี่ย ทุกคนกดทีละ10มัน แล้วกูไปบ้าจี้กด100ทำไมเนี่ยเนี่ยดูดิ นี่กดรัวๆให้เลยนะ กดรัวๆเร็วเหมือนกด100เลยนะเนี้ยเห็นปะ แต่ว่ากดทีละ100มันแบบบางทีมันมีลุ้นแบบทีเดียวไงเผื่อได้ MC เผื่อได้ icon อันนี้มันไม่มาเลย มาเถอะ พี่นัทบอกว่ากิจกรรมจะไม่เจอกูแล้วแหละ <laughs> พี่นัทเราพลาดไงพี่เราพลาดที่เราแบบไปเอา icon ไงพี่เนี่ยน่ะดูดิ เฮ้ย5ใบแล้วนะ เฮ้ย ครบแล้ว เฮ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่ icon มาอีกใบหนึ่งกูกราบกาลีน่าเลย จริงๆกูไหว้เลย กูไหว้มึงเลยตอนเนี้ยกราบมึงงามเลย มาแต่บวก8ที่นี่มายากเหลือเกินนะทั้งที่เป็นบวก8แบบบวก8ค่า มึงยังไม่แจกกูอีกเหรอ ไป1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบ6ใบ icon มาดิ เหลือ180เหรียญแล้วครับทุกคนอันนี้ผมเปิดรัวมากๆเลยนะเอาใจคนรีบนะครับเอาใจคนที่แบบเวลาเขาแบบเป็นเงินเป็นทองเงี้ยเวลาเขาแบบเงินทอง100 ล้านอะไรเงี้ย ไป ยัง2 3 3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้ง9ครั้ง10ครั้ง อ่ะ11ครั้ง ขออีกใบหนึ่ง เหลือ70เหรียญพี่การีน่ากูขออีกใบหนึ่ง มีคนบอกพี่กูดูตั้งนานแล้วกูตาลายอย่ากดรัวมากพี่นัทขึ้นที่1เลยอ่ะขึ้นหิ้งครับ พี่นัทขึ้นหิ้งครับผมบอกเลยนี่อันดับ1ครับ ID พี่นัทครับ หล่อรวยควยเท่าแขนอู้3ใบ เฮ้ยเกินไปนะได้3ใบอย่างเงี้ยฮะ โอเค1ใบ เฮียจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วว่ะ10ตั๋วสุดท้ายเรียบร้อยครับ เฮ้ยแต่คุ้มอยู่นะเดี๋ยวลองไปดูนะเราได้ใบการ์ด 21TY มากี่ใบครับแล้ว icon น่ะเราได้ต่ำๆมา 3-4 ใบแล้วนะเท่าที่ผมดูครับลองดูกันครับว่า 20,000 บาทนี้จะเป็นยังไงครับผมบอกเลยเปิดเร็วมาก ไปดูกันครับทุกคน เงิน M ก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนตอนแรกมี 17,200 นะครับลองดูครับว่าอันนี้ผมกด1ดาวรัวๆนะมันจะคุ้มไหมแต่ผมว่าคุ้มครับดูนะครับ 20,000 นี้จะได้เท่าไหร่ จัดไป เย็ดกระเบื้อง เย็ดงอ เย็ดเป็ด เย็ดไก่ เย็ดมด เย็ด หมูเย็ดหมาเย็ดกา พอเหอะคำหยาบมันจะเกินไปละ เฮ้ยเดี๋ยว การ์ดมึงเยอะไปปะ ทำไมการ์ดมันเยอะจังเฮ้ยทำไมเนี่ยอันนี้เงิน M เยอะมากเลยนะ อันนี้ดันได้เงิน M เยอะว่ะ อันนี้ผมงงเลยครับ เงิน M เยอะมาก ไปครับผม เปิดการ์ดพวกนี้มันเสียเวลาว่ะนะ อ่ะไป นี่ เนี่ย 50,000 M อ่ะทุกคนดูดิ หน่วย10ร้อยพันหมื่นลบได้ประมาณ 42,000 ครับได้เงิน M ล้วน 42,000 นะ เฮ้ยเยอะมากครับทุกคนเงิน M ล้วน 42,000 ครับ ยังไม่รวมพวกนักเตะนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ขอเปิดกล่องพวกนี้ให้น้องๆดูก่อนเผื่อได้บวก5นะครับ เฮ้ย 20,000 บาทได้ขนาดนี้ผมว่าไม่แย่เลยนะเดี๋ยวลองมาดูการ์ดกันครับทุกท่านนะฮะ บวก5ไหมพี่หน่อยน้อง ควยกาลีน่า มึงเอาบวก5มาเป็นไม้ประดับหรือเปล่ากูถามมึงจริงเหอะ อันนี้ไม่มีบวก5ละ icon มา อีเวน top 50ก็เนี่ยครับ หุย เดี๋ยวกูไปเปิด CP เขาเฉย มาครับทุกคนผมขอเริ่มที่ MC d a r 150 ไปก่อนนะครับไปก่อนเลยใบแรกเปิดไปพร้อมกันเลย
เย็ดหมูเย็ดเป็ดเย็ดหมาเย็ดไก่เย็ดหญิงบายเสี่ยโอเยอรมัน
เย็ดไปเย็ด บายเสียโอเยอรมันเสียโออ้าวโหน้องไม่เอาสิมันจะไปอยู่ในคลิปโอ้ตำรวจมาบ้านกูไม่เอา หุย มันตัดออกไม่ได้ด้วย สิริมันจะอ่านไปอยู่ในคลิป น้องตำรวจมาขอโอเลี้ยงด้วยนะขอโอเลี้ยงข้าวผัดด้วยนะไปส่งให้พี่ด้วยนะ โอ้โห ได้อยู่ เฮ้ยก็โอเคนะ ผมว่าโอเคเลยนะเนี่ย โอ้โหแต่ว่าการเฮียครับตอนเปิด ID ก่อนหน้านี้150นี่ได้แต่ตัว 2-3 พัน M นะ อันนี้ ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ะ คือ ID นี้ได้หลักร้อยหมดเลยครับ ID นู้น150อันนี้ได้ 3,000 โอ้โหโก ปีเตอร์ชมัยพร 4,000 โอเค ไป โอ้โหเบอร์9ชิลีอเล็กซิสซานเชสป่ะครับโอเคตัวนี้แพงอยู่ฮะ 500M ID ก่อนหน้านี้กูเปิดได้ 3,000 4,000M โอ้ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลส 2,000 โอเค เฮ้ย มึงบวก5นะไอ้ ควายธนู สเปน CM เตียโก้โอเคอาคันตาร่า 4,000 ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ แม่ย้อยขอเปิดนี้10แล้วโอ้โหนักเตะเต็มอีกแล้วครับ โอเคเหลือจะเชื่อ 90M เปิดไปก็เสียเวลาขอลดนักเตะสักครู่นะครับทุกคนเรามาอันนี้กันเลยแล้วกันครับเรามาที่การ์ดแบบการ์ดตังๆกันเลยแล้วกันครับอันนี้แบบ go to the point แบบเร็วๆเลยแล้วกันนะมา จัดไป ดาบ50ใครครับเนี่ย พาเยสไม่ใช่ LB
อา
อามานี่ พ่อแม่กูต้องเลี้ยงอยู่พ่อกูตายแล้วแม่ยังอยู่ แม่ต้องเลี้ยงอยู่ มา ดาบ30พูดกันเบาๆครับพูดกันเบาๆพอ เอ้ย 3,000M เลยเหรอทำไมแพงอ่ะ สเปน CM เตียโก้คันตาลา 3,000M โอเคเฮ้ย เริ่มมานะTY หลักผมมีอีก3ใบนะครับและ TY กล่าวก็มีอีก3ใบโอ้ครับพีรพัฒน์สำหรับ10ดวงนะครับน้องชาย ไป อึ๊บ อึ๊บ ใครวะคางยาวมาเลย โอ้โหผมไม่รู้จักเลยครับ ไม่กล้าอ่านออกเสียงชื่อเลยครับบางตัวมันกลัวผิดนะครับพี่โอ้โหพี่เอาโกให้พี่อีกแล้วเฮ้ยอลิซอนเบเกอร์ 3,000 โอเค ขอบคุณครับผมครับเจียม ดีๆอังกฤษ แฮร์รี่เคนหมวยปะใช่ปะ แต่ก็โอเค 3,000M แดนนี่อิง ตอนแรกนึกว่าแฮร์รี่เคนหมวยไงครับเห็นเป็นแบบกองหน้าแล้วก็เป็นเหมือนแบบ ทีมชาติของอังกฤษฮะใช่ไหมฮะทุกคน โอ้ ขอบคุณครับ10 บาทครับ มา ต่อกันเลย โอเค โอเค โอเคโอ้โหอังกฤษ โอ้ LW กิลิตอีกแล้วไปครับฮาแลนด์ได้ไหม ผมขอฮาแลนด์ เบอร์อะไรวะ ฝรั่งเศส กองหน้าฝรั่งเศสกองหน้าใครวะเบนเยดเดอร์ตัว 5,000M แพงนะแต่ว่า เอาจริงผมเคยเล่นแล้วผมรู้สึกแม่งอ่อนนะ ทำไมมันแพงวะ โอเค19ใบครับจัดไปรัวๆครับ หลายคนบอกกดทีละ10ไม่เอาเติมเองเลยทีละ1พอ เบอร์3สเปน CM ปาเจโร่ยี่ห้อรถหรือเปล่า ไม่ใช่ยี่ห้อรถใช่ไหม โอ้ ทำไมตัวนี้มันแพงอ่ะ 3,000 ล้านครับ โอมโอ้โหหนักแล้วขอให้ ละทวยกูบอกเลยกู 2,000M กูบอกเลยตอนนี้กูละทวย ละทวยครับ แต่ละคนที่โดเนทมาคิมเปมเป้นี้กะโหลกครับแจกบ่อยมากครับ ดูนะ19ใบ21 TY หลักจะมาไหมถ้าเกิด21 TY หลัก19ใบยังไม่มานะมึงอย่าด่ากูนะมึงด่ากาลีน่านะนี่ผ่านไปประมาณ5-6ใบแล้วมีแต่นอมิเนตนะยังไม่มี21 TY หลักนะครับ ความอัปยศอดสูของชาติเกิดส่งบรรลัยอย่างไอบอลมาเกิดโอ้โหเจ็บเกิน เจ็บว่ะ โควาซิต เฮ้ย ทุกคน นะมึงด่ากัน เยอรมัน2,000ทำไมมันแพงวะทุกคน นะมึงด่า ทำไมมันแพงวะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัยนะครับ กล่องดีกว่าพี่นัทใช่ อันนี้เอาไปแลกเอเจนต์ครับพี่เอาหรอ เนม่าโอเคเนม่าแพงอยู่เนม่าข้ามเลยนี่รู้ จะ10ใบแล้วนะ ปีหลักยังไม่มาเลยนะมีแต่นอมินีให้กูที่หลังอ่ะ ที่หลังนะทุกคนครับไปฝากบอก GM นะใครรู้จัก GM มีเพ้อด้วยนะขอบคุณครับสำหรับ donate แพงเพราะแลก agent ครับแลก agent มันได้อะไรนี่พี่ไม่รู้จริงพี่โง่มากเยอรมันอีกแล้วฮุมเมล โอเคแพงเพราะแลก agent เอาไปแลก agent อะไรคือ agent ไม่รู้เกมนี้กูไม่ได้สนใจแม่งแล้วตอนนี้เยอรมันเอ้ยไม่ใช่เยอรมันประเทศอาร์เจน ดิมาเรีย แฟนแมนยูค่อนข้างเกลียด นี่นะ ยังไม่มีปีหลักออกมาให้ผมเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า เนี่ย คือ จริงเหรอวะ
ไปลูกสัตว์นรกชิงหมาเกิดไอหน้า
โอ้โห แม่งด่า donate แม่งด่าผมแรงเกิน อัลเบโตหลุยอัลเบโต โอ้โห ใครครับเนี่ยคิมเปมเป้ ทุกคนครับ ใจ20ใบเกือบ20ใบอ่ะไม่มีปีหลักอ่ะพวกมึงก็คิดดูแล้วกันอลิสันเบเกอร์อลิซอน อังกฤษสเตอร์ริดเซอร์ลิง โอ้เซอร์ลิงเอาไว้ปีนมะพร้าวหรือเปล่า โอ้โห ปีหลักมาทั้งตัวเหอะ ตัวเหี้ยอะไรก็ได้โมซาร่าครับอันนี้ ปีหลักไม่มาเลยครับทุกคนเฮ้ยแต่นี้คุ้มอยู่นะผมกล้าพูดเลยถ้าเกิดดูจากเงิน M อ่ะคุ้มมากเลยนะคือเอเจนอะไรผมไม่รู้อ่ะแต่ถ้าเกิดเอาไปขายอ่ะแม่งรวยมากเนี่ยดูดิ 3,000 M นี่คือแบบประมาณ 5-6 หมื่นล้านแล้วนะจากการ์ดแค่19ใบอันเนี้ยนอยเออร์กูตัว 2,000 เนี่ยทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องนะ ต่อไปครับทุกท่าน มันจะเป็นการ์ดหลักและการ์ด icon เท่านั้นแล้วครับ เปิดทีเผลอครับเปิดทีเผลออันนี้เป็นสูตรเปิดทีเผลอสตั๊ดแดงเทนอาโน พอกูได้ปีหลักนะทุกคนนะ พอผมได้ปีหลักนะครับทุกคน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ไปอีกหนึ่งครับ ค้าง icon มาก็ได้ไหม ไม่ใช่ เฮ้ยใครวะ เลวานดอฟสกี้โอเค
ดูทีมให้หน่อยครับ
โอเค
FOL4 Sport 51
ได้ครับรอก่อนนะ10,000 ล้านเป็นไงล่ะมาแล้วเลวานดอฟสกี้ โอ้โหไป โอ้โหมึงมาเป็นเพลงเลยกูเปิดการ์ดโอ้เดวิดมึงร้องเพลงเอาเดวิดมาเลย โอ้โหมึง donate ร้องเพลงเอาเดวิดมาเลย โรนัลโดสักตัว เฮ้ยเบอร์ 7ไม่อยากพูดอะไรเยอะอ่ะ มันเจ็บคอ ไปเลยครับ
ผมรักจารย์ไอรสสา
เฮ้ยเบอร์ 7เบอร์ 7เฮ้ย โอ้โห เกิน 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 โอ้โหเกินโอ้เมื่อกี้มีคนแบบ donate มาโอ้เจ้าของ ID donate ผม200 บาทพอได้ตัวแรกเอาไปอีกตัวหนึ่งมึงเอาไปอีกตัวหนึ่งมึงเอาไปอีกตัวหนึ่งมึงเอาไปอีกตัวหนึ่ง icon อีก2ใบครับก็ขอโปรโมทอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ รวยขนาดนี้ละ ถ้าเกิดกดติดหลังจากที่ผมกดติดตามครบ 10,000 ผมแจก ID 50,000M ไปใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดต่อไปครับกดติดตามครบ 20,000 จะแจก 10,000M 5 ID นะครับ
อย่าแอคอาร์ตไอลูกสัตว์นรกอีกตัวมึงพ่ออะไอซินโดรม
อย่าแอคอาร์ตโอ้โห โอ้โห แรงเกิน แรงเกิน ไป เฮ้ย โอ้โหเราดู โอเคให้ฮะคือคุ้มบ้างเจ๊งบ้าง คุ้มบ้างเจ๊งบ้างไม่เป็นไรครับทุกคนนะเอาเปิดทีเผลอไปดิเอาเปิดทีเผลอไปดิ ยังไง อิตาลีว่ะเดลเปียโรโอเคไม่แย่10,000M โอเคโอเคผมไม่ต้องนับแล้วนะว่าไอดีนี้แม่งคุ้มหรือเปล่าบอกเลยว่าโคตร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 คุ้มนะครับทุกคนครับก็สำหรับ 20,000 บาทนี้ก็เป็นยังไงก็ลองดูครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจบครับฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ